ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคย
สวัสดีครับ ก็วันนี้สมศ.ได้แต่งตั้งพวกเรามาเป็นคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 ซึ่งต่อเนื่องมาจากเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งเราเข้ามาครั้งนั้นเมื่อพ.ศ. 2554 มีกรรมการทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับ มีผมเป็นประธานฮะ ซึ่งเป็นอดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และประกันคุณภาพหมอทักษิณ มีรองศาสตราจารย์ดร.พุทธการ รัชธรซึ่งมาจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อีก2ท่านก็เป็นอาจารย์จากครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็คือดร.พรทิพย์ อันติวโรไทย กับดร.วัชรินทร์ทิติอดิศัยนะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ประสบการณ์มากเลยก็คือ อาจารย์ดร.จรินทร์ชาติรุ่งเป็นอดีต อธิการบดี สถาบันราชภัฏ และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏ 3-4 แห่งตั้งแต่ปี 2527 ถึง 2530 กว่าซึ่งประสบการณ์มาก ส่วนเลขาก็คืออาจารย์กัญญปรินทร์ทองสามศรีนะครับ จากการมาวันนี้ก็พบว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในทุกตัวบ่งชี้ของเกณฑ์ประเมิน เราได้มีการพัฒนาในทุกตัวบ่งชี้ในเรื่องของผลิตบัณฑิต เรื่องวิจัย เรื่องของบริการและเรื่องธรรมนุบำรุงศีลธรรม มาถึงเรื่องบริหารจัดการ ของสภาเองก็ได้พัฒนาตัวเองประเมินตนเองเพิ่มขึ้น เชื่อมั่นได้ว่าสถาบันเนี่ยได้ พยายามพัฒนาในทุกมิติ แล้วก็ที่สำคัญ ม.หาดใหญ่นี่เป็น1ใน 7 ของสถาบันที่สกอ.คัดเลือกเข้าสู่ระบบ EdPEx เป็นการประกันคุณภาพแนวใหม่ ที่ฝันให้ไกลและไปให้ถึงแข่งกับตัวเองนะครับนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ริเริ่มเอา EdPEx มาใช้ และถ้าเราทำสำเร็จได้คะแนนถึง 200 ซึ่งจะมีลู่วิ่งไปถึง 1,000 นะ200 1,000 เนี่ยเราก็จะฝันให้ไกลไปให้ถึงได้ ถ้าถึงวันนั้นแล้วเราก็ยกเลิกไม่ต้องสนใจการประเมินของสกอ.และสมศ.เลยก็จะเวฟตรงนี้ให้นะครับผมมั่นใจว่า ทางอธิการบดีนะฮะผู้รับอนุญาตและก็คณาจารย์ทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นและสามารถจะก้าวไปถึงจุดนั้นนะก็ขอให้กำลังใจและขอแสดงความยินดีด้วยครับ